อืม นะคะ ทุกคน อีกไม่นานก็จะเป็นวันเข้าพรรษา ทีนี้ ก็จะมีการหล่อเทียนในปีนักษัตริย์ต่างๆ เพราะฉะนั้นแม่หญิงในฐานะที่เป็นช่วงพี่หญิงพารวย และแม่หญิงก็มีลูกเยอะ ลูกของแม่ก็มีทั้งหมดสิบสองราศี เพราะนั้นแม่ก็ต้องใส่ให้ครบทั้งสิบสองราศี ใครราศีอะไรก็เข้ามาสาธุเอานะลูกนะ อืม อ่า
เริ่มต้นต้องปีชวดก่อน
ปีชวด
ฉลู
อืม อันนี้เลยเนี่ย ปีชวด ปีเถาะ คือไม่เอาให้ครบทุกปีนักษัตริย์เลย นะคะ ทุกคนจะได้ ครบทุกปีลูก เอาอย่างว่าตรงนี้
ปีขาน
ยัง อืม นะคะ แม่ทำให้ครบทุกปี ปีชวด ปีเถาะ ปีมะโรง ปีฉลู ปีขาน ปีมะเสง นะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่ อืม นี่คือฝั่งนี้ และเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปกูสิ มึงไปถ่ายอะไร
ก็ถ่ายเทียนนี่มาถ่าย
เดี๋ยวแม่ต้องถ่ายแม่เวลาแม่จับ ทีนี้ก็เหลืออีกหกปีนักษัตริย์ ไปไกลๆหน่อยตีนกากูขึ้นแล้วเนี่ย
เอาแล้วที่ตะกี้ถ่ายรูป
อันนั้นแม่แกล้งลูกนะคะ อันนี้คือหกปีนักษัตริย์แรกก็พอปีชวดปีเถาะปีมะโรงมะเสงปีขานปีฉลู ลูกกบอย่าทำแบบนี้แม่ทำอะไรทำขึ้น ยูทูบ นะคะ อันนั้นแม่ทำเสร็จในห้องในกลุ่มไม่เป็นไร เดี๋ยวกูตกเลย เดี๋ยวมึงทะลึ่งแล้ว นะคะ ก็คือเมื่อกี้ทำไปแล้วหกปีนักษัตริย์นะคะ แล้วแม่ก็จะทำบุญเพิ่มอีก เป็นอีกหกปีนักษัตริย์ก็จะมีมะแม่ละกาปีกุลมะเมีย ปีวอกและปีจอนะคะ อ่า ทั้งหมดแม่ทำไปสองร้อยก็คือร้อยละหกปีนักษัตริย์ทั้งหมดลูกของแม่ไม่ว่าคุณจะเกิดปีอะไร คือแม่หญิงทำให้ครบทุกคนนะทุกคนสาธุนะคะ อ่า <coughs> อันนี้แม่ทำทุกปี แม่ทำทุกปี อืม แม่ทำทุกปี ปีที่แล้วแม่ก็ทำให้นะคะสำหรับลูกๆของแม่ทุกคนนั่นแหละ อืม เออรอเทียนพรรษาในทุกปีนะคะ มาใกล้ๆ บ้ายอยแล้วนะ แล้วก็จะพอเทียนเต็มก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เชื่อว่านะ
ไม่ใช่
อืมนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพญานาคสี่ตระกูลนะคะ ก็คืออ่า นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะหะ อะมะอะมุหะกะสุภูนะ ยะทะอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะนาคีนาคะนาโคนาคะโตชาติกะนะมามิหังปฏิทิมังนะโมพุทธายะมะอะอุนะคะนี่ก็คือ เดี๋ยวแม่ดูว่าแม่มีแบงค์ย้อยอะไรบ้าง แบงค์ย้อยแม่มีก็ใส่เหรียญไปก่อน ใช้ไปละสิบบาท เพราะแม่ทำไปตรงนั้นเยอะแล้วนะคะ เอ่อ แล้วก็
อืม
ตรงนี้จะเป็น
ค่ะ
วัดหลวงพ่อกล่อมนะคะแม่ทำให้ได้สิบนาทีลูกจะได้ทำคลิปด้วย อ่านะคะอันนี้คือหลวงพ่อกล่อม หลวงพ่อกล่อมนี่ก็คือ ความเชื่อหลวงพ่อกล่อมนะคะท่านจะเป็นพระที่กล่อมจิตกล่อมใจอ่าไกลไปเปล่าน้อง กล่อมมันกลัวไม่ได้ยินเสียงแม่ กล่อมจิตกล่อมใจนะคะให้ อ่าให้คนเอ็นดูเราให้คนมา เนี่ยแม่ก็ว่ากล่อมจิตกล่อมใจให้คนไปซื้อบ้านเสียเจ็ดทับเก้านะคะตำบลตลาดเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็โซนนี้จะเป็นพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็ หลวงพ่อกล่อมเนี่ยนะคะตำนานของท่านเขาก็เรียกว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำตาปีนะคะวัดโพเนี่ยจะมี เขาจะ เขาจะสร้างพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ อ่าเยอะมากอ่าคือมีความเชื่อนะมีความเชื่อ อืม จริงๆแม่อยากจะไปไหว้ตรงนู้นอดีตเจ้าอาวาสแม่ไม่ได้ไปไหว้ท่านเลย ไม่ได้ซื้อน้ำมา อืม อืมกี่นาทีแล้ว ได้ห้านาทีเอง มันต้องพูดให้นานกว่านี้ ให้ครบให้ครบห้านาที เพราะว่าแม่ปรับแม่ปรับไม่ได้ปรับหน้ากล้องไงมันต้องจำเป็นต้องให้ลูกถือกล้องไป นะคะก็คือ เอ่อ ประวัติหลวงพ่อกล่อมคร่าวๆก็แม่ก็ลืมไปแล้วล่ะอ๋อนั่นไงไปดูประวัติท่าน มาดูประวัติท่าน อืม ท่านมรณภาพวันตอนท่านอายุแปดสิบห้าปี เดือน เดือน เดือนหนึ่ง เอ่อหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนยี่สิบสองวัน หกสิบเอ็ดพรรษา อ่า นะคะ ท่านก็เป็นเขาเรียกฉายาท่านว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำตาปี แต่ว่าเดี๋ยวแม่จะดูว่าเรื่องปาฏิหาริย์ของท่านนะแม่ลืมไม่รู้อยู่ตรงไหน เพราะว่ามันมีการผ่ามะพร้าวออกมา และในมะพร้าวอ่ะมันมีปลา เออ เขาผ่ามะพร้าวออกมา แต่มันมีปลาอยู่ในนั้น อยู่ในมะพร้าวอะไรประมาณนี้แหละปาฏิหาริย์ของท่านนะ เออนะคะ เนี่ย อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัม
อืม เดี๋ยวแม่ค่อยไปไปสืบใหม่แม่ลืมแล้ว นี่สถูปเก่าของท่านแต่เขารื้อแล้ว
อิติปิโสภะคะวายยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโต
แล้วก็มาสร้างใหม่ อืม สร้างใหม่ก้อนตัวนี้เลยสร้างใหม่
นะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขพันธา
อ๋อแม่นึกออกแล้วคนนั้นน่ะ ไอ้แฟนพี่ซิมนั่นแหละ
ตาอัตโทโต
เออ คุณคุณคุณยายพ่อของแฟนพี่ซิมน่ะ
ท้าวเวสสุวรรณโนนะ
ไอ้แม่แม่เอ่อแกเอานี่แหละ เอาอายุ เอ่อ พรรษาไปซื้อหรือไงนี่แหละตอนนั้นน่ะ หกสิบเอ็ดปีไปหกสิบเอ็ดพรรษาไปซื้อลอตเตอรี่ เออทีนี้ มัน หกสิบเอ็ดไม่มีหรือมันเหลือหกสิบสองอะไรนี่แหละแกไปซื้อถูก แจ็คพอตสามสิบล้านสมัยนั้นน่ะ อ่าพ่อแม่ของแฟนพี่ซิมน่ะ ได้ลอตเตอรี่สามสิบล้าน แจ็คพอต เอาเอานี่แหละเอาพรรษาของหลวงพ่อกล่อมนี่แหละไปซื้อ ท่านตัวเลขท่านก็แปดสิบห้าปีทุกคนจำไว้นะเผื่อจะเล่นนอยเล่นอะไรกัน นะคะนี่ก็คือบทคาถาของท่านก็จะเป็นสุสนิมะ สุสนิมะอ่าแล้วทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายอีกนาทีแล้วลูก ยังห้านาทีอยู่เลย แปดแปดแปด อ่า ก็ เรือนะคะเรือยกเรือกองเนี่ยเขาก็เขาจะไปไป ไปแข่งไปแข่งก็ได้ที่หนึ่งนะปีปีของของ แข่งได้ที่หนึ่งเอออากาศดีนะคะช่วงนี้ก็ นั่นแหละวันนี้ก็ทำบุญหลายแล้วเราไปทำบุญที่วัดเอ่อหลวงพ่อสมหวังมาแล้วนี่คือวัดหลวงพ่อกงวันนี้ได้ทำบุญสองวัดใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ถือว่า สาธุร่วมกันนะคะเพราะว่าเราได้ หล่อเทียนพรรษาประจำปีนักษัตริย์ของแต่ละคนปีนี้แม่ทำให้เร็ว ปกติแม่จะไลฟ์สด แม่จะไลฟ์สดนะคะ อืม เอาไปไหนยี่สิบบาท เออปกติแม่จะไลฟ์สดในการหล่อเทียนพรรษานะคะ แต่ว่าปีนี้มันมาแบบมาเจอพอดีแม่ก็เลยทำอืมทำ แล้วก็ให้ทุกคนเข้ามาสาธุได้เลยนะคะ ปีนักษัตริย์ต่างๆได้ร่วมหล่อเทียนพรรษา ความหมายก็คือว่าให้แสงสว่างให้กับตัวเอง ให้แสงสว่างในดวงจิตอ่าบางคนว่าแสงสว่างอะไรมันก็มีไฟฟ้า แสงสว่างในใจนะบางครั้งจิตใจเรามันก็มืดมนเห็นผิดเป็นชอบนะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำถูกต้องแต่มันผิดเหมือนที่แม่พาพวกคุณทำเขาเรียกว่าดราม่าต่างๆมันไม่มันไม่ มันไม่มีความสุขนะคะแล้วเจอกันนะทุกคนสวัสดีค่ะ
การในการ